จากหน้าไพ่นะมีเป็น ดินนะพฤษภกันมังกรนะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะ แล้วก็ลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะ นี่ครบสิบสองราศีนะ เด่นเด่นมีเป็น The Sun วันอาทิตย์นะ Hierophant ราศีพฤษภนะ Temperance ก็คือราศีธนูนะ จากหน้าไพ่นะ Hierophant นะเป็น เออเป็นคู่นะ นี่คู่บุญนะ หรือเป็นไพ่เนื้อคู่ขึ้นนะ คนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วก็ได้นะ Move on นะ หกดาบนะ เออ คุณ move หรือเขา move ก็ได้นะ แล้วมีเจ็ดดาบนะ เจ็ดดาบมีการโกหกนะ แอบซ่อนนะ อาจจะแอบคบกันลับๆก็ได้นะ นี้ เขาแอบนะ แอบกับคุณหรือแอบกับใครสักคนหนึ่งนะ เจ็ดดาบนะ มีการโกหกซ่อนเร้นสับขาหลอกนะ แล้วก็มีการที่เรียกว่าแอบหนีนะ move on ไปนะ ทิ้งปัญหาเดิมไว้นะ ก็คืออาจจะเป็นคนที่ มีครอบครัวแล้ว แต่งงานแล้วก็ได้นะ แล้วก็เคย อันนี้คือเหมือนกับว่าเขาไปแอบทำอะไรที่โดยที่ไม่บอกคนของเขาหรือคู่ของเขานะ หรือไม่ก็คือลักษณะของคุณกับเขาอาจจะเป็นคู่กันก็ได้ แล้วก็ เคย move on ไปนะ เพราะไอ้เรื่องที่เขาโกหกปกปิดสับขาหลอกอะไรนี่อยู่นะ ทีนี้ที่เคย move on ไปนะ แต่ก็ยังใช้ชีวิตยังอยู่ด้วยกันทั้งที่มีดาบทิ่มแทงนะ หกดาบนี่คือลักษณะของ move on โดยที่ยังมีปัญหาอยู่นะ แต่ยังไปต่อได้นะ หกดาบเป็นไพ่ที่ดีนะ แล้วก็ The Sun นะ The Sun คือ ก็ อาจจะมีเกณฑ์สมหวังหรือได้รับชัยชนะอะไรบางสิ่งนะ อาจจะได้ลูกชายนะ หรือมีลูกชายแล้วนะ แต่ตอนนี้นะ เก้าถ้วยนะ แทนไพ่เพศ แอล จี บี ที ก็ได้ หรือไม่นี่ก็คือเป็นคนเจ้าชู้เจ้าสำราญนะ สายปาร์ตี้นะ ถ้า ทำงานก็จะเป็นพวก เอ่อ ต้องทำธุรกิจพวกคาเฟ่กาแฟนะ ดอกไม้ อ่า พวกอาหารอะไรพวกนี้นะ จัดเลี้ยงอะไรพวกนี้นะ ซึ่งณตอนนี้นะ เหมือนกับว่า เขาน่าจะ มีเป้าหมายใหม่นะ หรือมีอะไรบางสิ่งที่จะทำอยู่นะ เก้าถ้วยนะ คนนี้คือคนเข้าหาเยอะด้วยนะ ฮอตนะ ถ้าไม่ได้หมายถึง การที่ไปสังสรรค์ปาร์ตี้นะ เพราะเก้าถ้วยนี่คือคนโสด เป็นคนเจ้าชู้อยู่แล้วนะ แล้วก็อันนี้เป็นแปดไม้นะ เป็นคนไกลนะ เขาอาจจะมีการติดต่อ กับคุณมาก็ได้นะ คุณอาจจะได้ลูกชายจากการ ติดต่อนะ มีคนมาจาก เอ่อ ออนไลน์นะ สื่อนะ หรือมีอะไรที่ติดต่อเข้ามาอย่างรวดเร็วนะ แปดวันแปดสัปดาห์นะ อาจจะมีข่าวดีอะไรเกิดขึ้นนะ เพราะมี The Sun ขึ้นนะ แล้วก็ได้ไปฉลองไปเลี้ยงกันนะ ส่วนนี้ก็คือเป็นคน ฮอตอยู่แล้วนะ มีเสน่ห์อยู่แล้วนะ ก็เขาอาจจะไป เอ่อ พบใครที่เป็น The Sun ในใจเขานะ ในอนาคตก็ได้นะ คือในเก้าถ้วยนี่อาจจะมีคนหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมา แล้วเขารู้สึกว่าถูกใจตรงสเปคนะ เป็น The Sun นะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวอยากจะติดต่อหรือเข้าหานะ สิบเหรียญนะ มีความเป็นครอบครัวผูกพันมั่นคงอยู่นะ คุณกับเขาหรือว่าเขากับใครสักคนก็ได้นะ ทีนี้มาลบสองเหรียญเหลือแปดเหรียญนะ เรียกว่า ยังอยู่ในความสัมพันธ์กันนะ ถ้าเช็ค Status ตอนนี้นะส่วน Queen Sword เนี่ยเป็นแม่ม่ายหรือหมายถึงตัวคุณก็ได้นะบุคลิกคือคุณจริงจังชัดเจนนะก็ค่อนข้างหนักแน่นมั่นคงนะแต่ว่าอาจจะออกดุดุนิดนึงนะก็เรียกว่าเขายังรู้สึกไว้วางใจหรือว่าผูกพันกับคุณเห็นคุณเป็นคนในครอบครัวนะคือสิบเหรียญนะ Temperance นี่ก็คือเอ่อมีการ เรียกว่า balance ความสัมพันธ์หรือปรับสมดุลหรือจะมีการปรับปรุง ทำ energy ให้มันสมดุลนะโดยที่เขาจะ ปรับตัวเองนะมีทั้ง King of Wands กับ Knight of Swords นะ Knight of Swords คือเป็น พวกใจร้อนมุทะลุนะแล้วก็ขี้หึงนะส่วน King of Wands นี่เป็นคนเจ้าชู้นะคือเจ้าชู้แต่ขี้หึงนะมารวม กันนะคือ เจ้าชู้ด้วยแต่ก็หึงด้วยนะคือตัวเองทำได้แต่คนอื่นทำไม่ได้นะแล้วก็จะมีการปรับปรุงตัวนะมีการ balance ความสัมพันธ์แล้วก็เป็นรวมๆเรียกว่าเป็น เรื่องของ คุณหรือใครสักคนนะก็รวมๆคือเหมือนกับว่า จะมีเป้าหมายใหม่นะสำหรับคุณหรือเขาก็ได้นะแล้วก็ทางกิจการงานก็ทำพวกคาเฟ่อาหารอย่างที่บอกนะ แล้วก็มีความเป็นครอบครัวอยู่นะถ้าเกิดว่าเขาแต่งงานแล้วคุณอาจจะ move on นะหรือเขาอาจจะต้อง move on จากคุณนะเพราะว่า หรือไม่ก็คือเจ็ดดาบเนี่ยคือการที่เขาต้องแอบนะแอบคบแอบซ่อนกับคุณนะเพราะว่าเขามีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วนั่นเองนะแต่ว่าเขารู้สึกผูกพันกับคุณเป็นสิบเหรียญเลยนะแล้วคุณก็อาจจะเป็น The Sun ในใจเขาก็ได้นะคุณเป็นหนึ่งใน เก้าถ้วยนี่ก็ได้นะที่ออกมาโดดเด่นนะเป็น The Sun เลยนะ ซึ่งเมียเขาหรือแฟนเขาก็ได้นะอาจจะเป็นคนต้องการ เอ่ออะไรที่ชัดเจนนะแล้วอาจจะดุด้วยนะเพราะว่าถือดาบชักดาบมาเลยนะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ